สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันว่างๆนะครับกับช่อง Good Training Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ยังต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับก็ยังคงเป็นเรื่องของ Generation นะครับเนื่องจากมีคนถามว่าอ้าวแล้ว Gen Y เนี่ยการทำงานของ Gen Y เนี่ยเป็นลักษณะใดนะครับผมก็จะบอกงี้ว่า ก็ได้ไปรื้อนะครับสไลด์นะครับในปีต่างๆเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้ว่าเป็นปี 13 หรือ 14 หรือ 15 เนี่ยนะครับเคยได้พูดเรื่องของการบริหาร Gen Y ไว้นะครับเพราะฉะนั้นซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยในปีนั้นนะ13 14 15เนี่ยเป็นช่วงที่ Gen Y เนี่ยได้เข้านะครับได้เริ่มเข้าไปทำงานอยู่ในแต่ละองค์กรนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหากับพวก X กับ BB เนื่องจากเป็นเรื่องของแนวคิดนะครับเพราะ Gen Y เนี่ยลักษณะเด่นเนี่ยตอนนั้นที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกล้าแสดงออกนะครับแต่ไอการกล้าแสดงออกเนี่ยนะครับบางทีพูดผงๆไปเนี่ยมันก็ไปกระทบกับความรู้สึกของ X กับ BB มันก็เลยทำให้เกิดความ มันความรู้สึกไม่พอใจอ่ะเพราะว่า X กับ BB ก็จะมอง Y ว่าเฮ้ยทำไมถึงก้าวร้าวจังกล้าพูดแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยจากนั้นเราก็ไปทำให้รู้จักการพูดอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับวิธีการพูดต้องปรับนะครับเรื่องของน้ำเสียงนะครับก็จะเข้ากันได้ดีนั้นเรามาดูนะครับวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของ Gen Y ภายใต้เงาของ BB และ X นะครับก็คือเป็นแนวคิดของ Gen Y นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ไม่ว่าจะ Generation ไหนเนี่ยนะครับเราถูกแบ่งโดยช่วงปีนะครับในแต่ละ Generation ก็จะมีคนคล้ายๆกันนะครับนั้นเขาก็ถามผมว่ามีผู้บริหารท่านหนึ่งก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ Gen Y เนี่ยนะครับการบริหารงานเนี่ยจะเหมือนกับ BB เหมือนกับ X ผมบอกเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะก็ถูกปลูกฝังเขาถูกสอนมาโดย BB และ X แล้วก็พวกเราทุกคนที่เป็น Gen Y ก็ถูกสอนมาโดย BB กับ X นะครับแต่ Gen Y จะมีลักษณะอย่างหนึ่งในแต่ละ Gen แต่ละช่วงปีเนี่ยนะครับ ที่เขาแบ่งเป็นแต่ละช่วงปีนั้นแต่ละช่วงปีเนี่ยมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันใน Gen Y เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มีเทคโนโลยีเริ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น Gen Y ถูกสอนโดย X ถูกสอนโดย BB นะครับหน้าที่ของ Gen Y ก็คือเอาสิ่งที่ BB หรือ X สอน นะครับมาปรับเปลี่ยนวิธีให้เข้ากับยุคกับสมัยนะครับแต่ก็มี Y บางคนนะครับที่ยังเป็นเหมือน BB ยังเป็นเหมือน X นะครับอาจจะเพราะเป็นเรื่องของกรอบที่ BB หรือ X วางไว้นะครับกรอบนี้นะครับอาจจะเป็นกรอบที่อย่าให้ออกนอกกรอบนะครับเป็นการที่ ให้ Gen Y เนี่ยนะครับบริหารงานนะครับโดยอยู่ในกรอบนะครับห้ามออกจากกรอบตรงนี้ก็มีหลายๆองค์กรทำแบบนั้นนะครับเพราะว่ากรอบนี้อาจจะเป็นว่าเป็นกรอบเป็นข้อตกลงต่างๆที่ Gen Y กับ Gen X หรือ BB ได้ตกลงกันไว้งั้นการบริหารต้องอยู่ลักษณะนี้นะอย่าออกไปนอกกรอบนะอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาหรือเรื่องของ ผลประโยชน์ต่างๆที่มีร่วมกันก็เลยต้องทำแบบนั้นแต่หลายๆครั้งเนี่ยเราสังเกตไหมถ้าเกิดเป็น Gen Y จริงๆเนี่ยถ้าเกิดทำตามกรอบของ BB หรือ X ที่วางไว้เนี่ยการบริหารงานเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะที่ตะขิดตะขวงใจนะครับทำได้ไม่เต็มที่นะครับทำได้ไม่หมดเพราะตัวเองยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับเราสังเกตง่ายๆจะออกมาทางสีหน้าแล้วก็แววตาในการทำงานนะครับ ถ้าเกิดให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการรายงานนะครับผมพูดถึงเรื่องของการรายงานข่าวดีกว่านะครับถ้าเกิดเป็นนักข่าวเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Gen Y ที่อยู่ในกรอบนะครับของ BB หรือของ X เนี่ยนะครับการรายงานข่าวก็จะเป็นแบบทุกบรรทัดเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Gen Y ที่บริหารงานนะครับโดยอิสระนะครับ ไม่ได้อยู่ในกรอบของ BB หรือ X เนี่ยเขาก็จะมีแค่จุดใจความสำคัญนะครับที่เขาอ่านนะครับที่ B กับ X เนี่ยหรือเป้าหมายที่กำหนดไว้จากนั้นมันก็จะมีแนวคิดต่างๆของเขาแทรกด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามาตามยุคตามสมัยนะครับตอนนี้ ก็ลองไปดูแล้วกันครับว่า Generation Y เนี่ยนะครับของเราบริหารงานโดยเป็นตัวของตัวเองหรือเปล่านะครับหรืออยู่ภายใต้ร่มเงาของคนที่เป็น BB ของคนที่เป็น X ตามเงื่อนไขหรือผลประโยชน์นั้นเรามาดูง่ายๆครับถ้าเกิดว่าเป็น Gen Y เนี่ยเราแนวคิดในการทำงานของ Gen Y เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคน Gen Y จะเป็นคนที่ชอบอิสระนะครับไม่ชอบอยู่ในกรอบและเป็นคนที่กล้าแสดงออก นะครับเป็นคนที่กล้าแสดงออกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ในกรอบเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะรู้สึกอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเองทำอะไรแบบ คือเราสังเกตได้จากการแสดงออกจากพฤติกรรมนะครับลองสังเกตดูนะครับตัวที่2เนี่ยเป็นคนชอบความท้าทายแล้วก็ชอบเรียนรู้จากการทำงานจริงนะครับเพราะคน Gen Y เนี่ยไม่ว่าจะมีอะไรมาเนี่ยนะครับอะไรที่เป็นความท้าทายเนี่ยเขาพร้อมที่จะพุ่งชนทันทีพร้อมที่จะทำแล้วก็เรียนรู้กับการทำงานจริงๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้อะไรไม่รู้ก็จะพยายามหาความรู้นั้นมาใส่ตัวแล้วก็ชอบงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับงานอะไรต่างๆที่เป็นท้าทายเนี่ยเขาจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยในการประดิษฐ์ประดอยแล้วก็ทำงานนั้นจนสำเร็จนะครับแล้วที่สำคัญนะครับให้ความสำคัญกับข้อตกลงในการทำงานเวลาคุยอะไรคน Gen Y เนี่ยข้อตกลงเป็นยังไงเราต้องยึดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ต้องการเห็นผลสำเร็จของงานเร็วแล้วก็เติบโตเร็วนะครับถ้าเกิดเป็นชีวิตในการทำงานขององค์กรเนี่ยเขาจะมีเป้าหมายชัดเจนนะครับความสำเร็จของงานเสร็จปุ๊บได้ความก้าวหน้าในวิชาชีพนะครับแล้วก็เติบโตไวอันนี้เขาต้องการแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการเขาก็จะออกแล้วก็เปลี่ยนสถานที่นะครับเพราะฉะนั้นเขาในการออกจากงานในแต่ละครั้งเนี่ยในการเปลี่ยนงานของ Gen Y เนี่ยเมื่อออกไปแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าในการออกจากงานเนี่ยเป็นเหมือนกับการหาความรู้หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่ถ้าเกิดเป็นคน Gen X เนี่ยนะครับ <laughs> ก็คือ ไม่ค่อยกล้าที่จะออกจากงานเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงนะครับพวก X กับ BB จะบอกว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ชอบทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับชอบทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับชอบมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับหลายๆคนนะครับและที่สำคัญก็คือนับถือคนที่มีความสามารถคนไหนที่มีความสามารถจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น X หรือ BB เนี่ยคน Gen Y จะชอบนะครับนับถือแล้วก็ชอบที่จะไปใฝ่หาความรู้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ เพื่อนๆท่านใดชอบขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพราะว่าอันเนี้ยนะครับเราลองไปสังเกตในแต่ละองค์กรดูว่าเรามี Gen Y ที่เป็น Gen Y จริงๆหรือเป็น Gen Y ภายใต้เงาของ BB หรือ X นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ